สวัสดีครับคุณรักครับต้อนรับคุณรักเข้าสู่ช่วงเวลาของคลิปดีๆอีกหนึ่งคลิปที่เรากลับมาจะเจอกันนั่นคือช่วงของ ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวกับหน้าที่ผมนายจักริดเจ้าเก่าทาง JS Channel แห่งนี้นะครับ ก่อนที่จะพูดคุยกันไปก็สวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้ผมทำคลิปในวันที่ 1 มกราคม 2565 เราก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วปีนี้ก็ขอให้เป็นปีดีๆปีที่มีความสุขปีที่ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ อย่างพร้อมเพรียงแล้วก็มีพลังสำหรับเราทุกๆคนนะครับ ในปลายปีที่ผ่านมาก็มีโอกาสดูหนังอยู่หลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตั้งใจอยู่ว่าจะทำคลิปอยู่สัก2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันตอนนี้แหละเป็นหนังไทยและแน่นอนหนังไทยในปลายปีที่ผ่านมามีอยู่เรื่องเดียวนั่นคือส้มปลาน้อยหนังของคุณหม่ำจ๊กมกแล้วก็ครอบครัวเรียกอย่างนี้น่าจะไม่ผิดนะครับนั่นคือบั้งไฟฟิล์มกับ M39 ร่วมมือร่วมไม้กันในการทำงานกัน แล้วก็มีหนังฝรั่งอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือ Kingsman ไปดูมาเมื่อ ส้มปลาน้อยผมดูวันแรกที่เข้าเลยมั้ง วันที่ 29 จริงๆหนังเรื่องนี้ถูกเลื่อนฉายมานะครับในสถานการณ์โควิดอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วก็มาดู Kingsman ในวันที่เมื่อวานนี้วันที่ 31 ก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในคลิปแรกเราจะมาพูดถึงเรื่องส้มปลาน้อยกันหน่อย มองไปแล้วทั้งวงการไม่มีใครพูดถึงเลยหมายถึงว่าในการรีวิวหรือการสปอยหรือการจะพูดถึงอะไรก็แล้วแต่นะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ผมเองอย่างที่คุณรักทราบแล้วเราก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาว่าผมปรนนาตัวว่าผมจะเป็นผู้ที่อุดหนุนหนังไทยไม่ว่าหนังเรื่องนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรเท่าที่มีโอกาส แล้วก็ 8-90% ผมไม่เคยพลาดหนังไทยสักเรื่องเลยนะครับอาจจะมีบ้างที่หลุดๆไปบ้างแต่ว่า 8-90% จะไม่พลาดนะครับนั้น ส้มปลาน้อยในปลายปีที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมไม่พลาดแล้วก็ไปดูอย่างแน่นอน ผมเอง ชื่นชมจะบอกว่าเป็นแฟนผมไม่ใช่สักทีเดียวแต่ชื่นชมคุณหม่ำจ๊กมก ตั้งแต่ครั้งแสดงตลกร่วมกับ ป่าเทพโพงามมาแล้วจนกระทั่งอะไรต่างๆนานาจนกระทั่งมาอยู่ใน ขบวนการสามช่าจนกระทั่งมีโอกาสทำหนังถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องแรกที่คุณหม่ำกำกับเองนั่นคือบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมแล้วก็ชอบ เพราะว่า ผมเป็นแฟนตลกนะ ผมดูตลกตั้งแต่ผมยังเด็กอะ ตั้งแต่สมัยยุคสี่สีอะครับสีเผือกสีสุริยาจนกระทั่งมาเป็นตระกูลเชิญยิ้มตั้งแต่พี่โน้ตพี่เป็ดในยุคแรกเลยทางช่อง3อะ ตั้งแต่มุกแบบเคาะประตูอะ เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกไม่มีใครอยู่ใช่ไหมไปละเฮ้อย่าเพิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าวช่วยดูคนให้หมาหน่อยเฮ้ดูคนให้หมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณมุกมุกอย่างเงี้ยมุกมุกของเชิญยิ้มในยุคแรกเลยอะไรแบบเนี้ยผมก็ดูมาเยอะมากนะครับแล้วก็ติดตามอ๋อก่อนเชิญยิ้มยังมีพี่เด่นเด๋อ นะครับพี่เด่นพี่เด๋อป่าเทพนั่นก็เป็นยุคต่อจากยุคสีเผือกสีสุริยา ประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ไล่กันมาก็ดูเยอะมากครับผมเป็นคนชอบดูตลกบางที มันอยากจะผ่อนคลายเพลินๆแล้วก็มารู้จักคุณหม่ำผมเคยเจอคุณหม่ำตั้งแต่สมัยผมเป็นพิธีกรในรายการ Sunday Music ตอนนั้นคุณหม่ำก็ยังไม่ได้เปรี้ยงป้างแบบนี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นใหม่ๆแต่ก็ฝีมือฉกาจแล้วล่ะตั้งแต่ช่วงนั้นก็มีแววแล้วก็มาเป็นแขกรับเชิญสร้างสีสันให้กับรายการคอนเสิร์ตของนิติทัศน์ที่ผมร่วมกับคุณวิทยาสุพรโอภาสเป็นพิธีกรอยู่ในขณะนั้นก็ได้เจอคุณหม่ำตั้งแต่ตรงนั้นนะครับแต่ไม่ได้สนิทอะไรกันนะครับก็เจอกันทำงานด้วยกันอะไรต่างๆเนี่ย จนกระทั่งคุณหม่ำก็เติบโตมาแล้วก็มามีโอกาสกำกับหนังเรื่องแรกนั่นคือบริการหน้าเหลี่ยมถ้าผมจำไม่พลาดนั่นคือเรื่องแรกแหละ ผมชอบมากเลย เป็นตลกที่ คือเมื่อกี้จะพูดอยู่ว่า ตลกหลายหลายท่านนะครับ มาทำหนังแล้วไปไม่รอดนะ ไปไม่รอดนะ แต่หม่ำนี่ก็เอาอยู่จริงๆเอาอยู่แล้วชอบ ไม่ว่าจะเป็นพล็อตของหนังแล้วเรารู้อยู่แล้วนะบางทีไปดูหนังตลกอย่างเงี้ยมันก็คือการเอามุกมาเรียงกันนะแต่คุณหม่ำเขาเรียงมุกได้อย่าง มีศิลปะ มีบท ยิ่งบริการหน้าเหลี่ยมมันมีเส้นเรื่องมันมีชีวิตของตัวละครมันมีสะท้อนภาพทางสังคมต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย แล้วผมก็เป็นแฟนก็ดูมาตลอดนะครับหนังคุณหม่ำแทบจะไม่พลาดเลย แม้กระทั่ง ขุนบรรลือต่างๆล่าๆเร็วๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูฮะดูก็ชอบฮะ ชอบฮะเป็นคนหนึ่งแม้กระทั่งหนังอย่างที่ไม่มีอะไรเลยอย่างโป๊ะแตกเนี่ย ก็มันก็ขำ คือถ้าไปดูหนังประเภทนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้คิดอะไรเลย อยากหัวเราะ หัวเราะเสร็จออกมาก็จบกันไม่มีอะไรไม่ติดค้าง ไม่ติดค้าง นะไม่ต้องมานั่งวิจารณ์ว่าแม่งอะไรยังไงต่างๆนานานะแต่วันนี้ มาพูดถึงส้มปลาน้อยเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า เรื่องนี้ ยังคงเหมือนเดิมก็คือผมเข้าไปดูแบบ ผมไม่ได้หวังอะไร หวังคือจะเข้าไปนั่งหัวเราะแน่นอนนะฮะ ดูหนังของผู้กำกับที่มีอาชีพตลกเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังคือเข้าไปนั่งหัวเราะฮะ เข้าไปดูมุกที่เขาจะสอดใส่มาให้เรา ต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะครับ ก็หวังอย่างนั้นนะฮะ แต่คราวเนี้ยถ้าเอาเรื่องของมุกเนี่ยเข้ามาเข้าเรื่องกันกับส้มปลาน้อยนะ พูดถึงเรื่องก่อน พูดถึงเรื่องเนี่ยส้มปลาน้อยมันก็เป็นเรื่องที่ผูกขึ้นมาง่ายๆพล็อตง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เพียงแต่เขาก็จะวางมุกตลกต่างๆเข้าไปในเรื่องอย่างที่เราว่ากันเนี่ย เรื่องของเรื่องก็คือ สุภาพสตรีชื่อส้ม รับอาชีพแม่ค้าส้มตำต่อจากพ่อแม่ต่อจากครอบครัว แล้วก็มีเพื่อนสนิท ชื่อน้อย น้อยเป็นเพื่อนสนิทสนิทกันมากไปไหนมาไหนมีอาจจะมีคนล้อแฟนกันว่า แต่ทั้งคู่ก็มีความรู้สึกเป็นเพื่อนกัน แต่จริงๆไอ้น้อยลึกๆเนี่ยมันแอบรักไอ้ส้มมาตั้งนานแต่มันไม่กล้าพูด หรือหลายครั้งที่มันอยากจะพูดมันก็จังหวะไม่ดีไม่ได้พูดสักทีหนึ่ง ส้มก็เลยไม่เคยรู้สักที วันดีคืนดีก็มีเศรษฐีกรุงเทพมาเปิดโรงงาน เรื่องนี้เกิดขึ้นจังหวัดยโสบ้านเกิดคุณหม่ำนะ ก็ มีเศรษฐีกรุงเทพมาเปิดโรงงานทำโรงงานชื่อนายปลาในปลาก็ได้เจอกับส้ม <laughs> แล้วก็ในปลาก็แอบชอบส้มแล้วพยายามจะคอย support ส้มจะพาส้มไปเปิดร้านส้มตำที่กรุงเทพต่างๆนานา แต่ในที่สุดสาวเจ้าซึ่งเป็นคนชาวบ้าน อยู่ในสังคมอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านน่ารักน่ารักอุ่นๆอะไรแบบเนี้ย พอไปอยู่กับสังคมที่มีเงินสักหน่อยถึงแม้ว่าจะถูกอบอุ้มเอ็นดูตัวปลาซึ่งเป็นเศรษฐีเองก็นิสัยดีดีครอบครัวพ่อแม่ก็ดูดีดีไม่รังเกียจเหยียดฉันแต่อีเพื่อนๆ ต่างๆเหล่านี้นะเพื่อนๆมันก็ดูเหยียดเหยียด ยี่บ้านนอกอะไรต่างๆเหล่านี้ประมาณอย่างเงี้ยนะ แต่ที่สุดส้มก็อยู่ไม่ได้มันก็หนีกลับมาแล้วก็มา ลงเอยที่น้อยเพื่อนเก่าจนกลายมาเป็นแฟน จนกระทั่งแต่งงานหนังก็จบพล็อตมันมีประมาณอย่างเงี้ยประมาณแค่เนี้ย แต่มันผ่านตัวละครที่จริงๆก็ต่อเนื่องมาจาก เรื่องก่อนหน้านี้พักส้มเสี้ยนใช่ไหมครับชื่อนี้ไหมพักส้มเสี้ยนนะ ส้มพักเสี้ยนเสี้ยนพักอะไรอีกเรื่องผมจำไม่ได้ละโทษทีผมก็ดูนะจริงๆก็ดู ก็มีพระมหาไส้มหาไส้มันไม่ใช่จังหวัดนะฮะ ไม่ใช่อำเภอมหาไส้ไม่ใช่อำเภอมหาไส้คือ พระ ซึ่งแสดงโดยคุณหม่ำ จบเป็นมหาแหละแล้วก็บวชไม่ใช่ ก็คือเป็นมหาบวชอยู่แล้วบวชอยู่แล้วเป็นมหา เนี่ย แล้วก็จะมีเรื่องราวที่มหาผูกโยงกับชาวบ้านต่างๆเหล่านี้ แล้วมุกตลกก็ถูกใส่ถูกแทรกถูกอะไรเข้ามาตามจุดต่างๆเขาว่ากันไป ก็อย่างที่บอกครับไปดูโดยที่ไม่ได้ อะไรอยากจะไปนั่งหัวเราะ ก็ได้บ้างแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้หัวเราะ ผมได้แค่ยิ้มมุมปาก นิดๆในบางฉาก ไม่เต็มทั้งเรื่องแต่จริงๆหนังคุณหม่ำนี่ต้องแบบ ทุก2 นาทีต้องได้หัวเราะ แต่เรื่องนี้ผมไม่ได้เท่าไหร่ มุกมีมุกใหม่ มุกเก่าก็เยอะ ใส่มุกเก่าเข้าไปเยอะมากแล้วบางมุกผมว่ามันไม่อยู่ไม่ค่อยถูกที่ถูกจังหวะเท่าไหร่ไม่เหมือนหนังก่อนๆหน้านี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเรื่องนี้สำหรับคุณหม่ำนะ แต่ก็ไม่ได้ผิดหวัง ก็ยังมีรอยยิ้มยังมีความสุขที่ได้ดูเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบวิวชนบท ผมเคย บอกกับตัวเองหรือทุกวันนี้ก็ยังเป็นความฝันกับตัวเองว่า เมื่อผมอายุอาจจะต้องมากกว่านี้ผมอยากจะอยู่ชนบทผมไม่อยากอยู่กรุงเทพ ผมเกิดกรุงเทพผมเป็นคนกรุงเทพแล้วผมโคตรเบื่อกรุงเทพอะ อยากไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วผมชอบหนังที่เป็นวิวแบบเนี้ย วิวชนบทอะ ชอบ ไดอะล็อกที่มันคุยกันแบบบ้านๆอะ ชอบ น้ำใสใจจริงของผู้คน ต่างๆเหล่านี้ผมชอบแบบเนี้ยแล้วหนังอย่างเงี้ยผมชอบดู นะจริงๆก็โอเคก็เป็นหนังดูสบายดูแล้วมีความสุขใครที่เป็นแฟนโตโน่ใครที่เป็นแฟนครูเต้ย ตัวนางเอกชื่อคุณอะไรอะ เธอก็เล่นหนังอยู่หลายเรื่องกันนะ หรือเป็นแฟนคุณหม่ำแน่นอนอ่ะแฟนคุณหม่ำเนี่ยนะก็ต้องไม่พลาดเลยอ่ะ ก็ว่ากันไปก็ไปดู มุก ที่ไม่ชอบใจเลยเอาไม่ชอบใจก่อนนะขออนุญาตเอาตรงนี้ก่อนนะ คือทั้งเรื่องอ่ะ แทบจะมีไม่ชอบใจ อยู่จุดเดียวคือไม่ชอบนะ แต่อย่างอื่นอ่ะมันก้อมแก้มมันมีความสุขกับมุกต่างๆมุกเก่ามั่งใหม่มั่งบางมุกก็รู้แล้วต่างๆแต่มุกที่ผมไม่ชอบเลยคือมุกแม่ชี แต่จริงๆเรื่องตลกหรือเรื่อง dirty joke เรื่องเล่าในวงขำๆกันเนี่ยเรื่องพระเรื่องชีเนี่ยจะถูกเล่าเป็นเรื่องขำตลอด แต่ทำไมไม่รู้ผมดูเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกมันขัดตาขัดใจยังไงบอกไม่ถูก แม่ชีจะเข้าห้องน้ำอะแล้วก็เดินตดมาลายทางนะ ผมรู้มันขำตรงไหนที่แม่ชีตดเนี่ยจริงๆนะแต่ก็ในโรงก็มีคนหัวเราะนะ ก็ว่ากันไป ก็ แล้วแม่ชีก็เข้าห้องน้ำ แล้วก็ไปเจอข้อความในห้องน้ำซึ่งข้อความเนี้ย ใครที่ดูตลกหรือใครที่ชอบ dirty joke ใครที่เล่าเรื่องขำสกปรกในวงเล่าเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยมักจะต้องถูกเล่าเสมอแล้วจะได้ยินมาตั้งแต่ยังเด็กๆซึ่งไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะรังเกียจรังงอนอะไรแต่ว่าผมว่ามันอยู่ผิดที่ผิดทางอะแต่ก็ไม่รู้ยังไงนะก็แม่ชีเข้าห้องน้ำแล้วก็เจอข้อความ บวชชีเพราะหนีช้ำ ใช่ไหมบวชชีเพราะหนีรัก อกหักเพราะรักชี แต่เรื่องเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันหายไปหรือมันถูกเซ็นเซอร์หั่นหรือว่ามันเห็นว่าไม่เหมาะสมก็เลยไม่เอามาใส่เพราะกลอนมันเลยไม่สมบูรณ์ถ้าเอาในเรื่องหนัง ส้มปลาน้อยเนี่ย มันก็ขึ้นอันเนี้ย บวชชีเพราะหนีรัก อกหักเพราะรักชีเณรไม่เกี่ยวเจียวเล็ก มันหายไปท่อนหนึ่งอะ <laughs> คือผมเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเรื่อง Dirty Joke และเป็นคนที่เล่าเรื่อง Dirty Joke ในวงเล่าเฉพาะกินเหล้านะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินกันเลยไม่มีเรื่อง Dirty Joke เลยสมัยก่อนนี้ถ้านั่งดื่มเหล้าเราจะต้องผัดกันเล่าเรื่องนี้แล้วก็จะค้ำไปเรื่อยเปื่อย ผมชอบแล้วผมชอบเล่าด้วยแล้วชอบฟัง วิธีการในโรงเล่าก็คือมึงเรื่องกูเรื่องมึงเรื่องกูเรื่องสลับกันแล้วเราก็จะมีเรื่องเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมเอาไปเล่าในวงต่อวงอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ อันเนี้ยมันหายไปท่อนหนึ่งด้วย บวชชีเพราะหนีรักอกหักเพราะรักชีที่มันหายไปคือ บวช7 ปีได้ชีหนเดียวเณรไม่เกี่ยวเจียวเล็กเนี่ยมันหายท่อนบวช7 ปีได้ชีหนเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันดูไม่เหมาะสมหรือโดนเซ็นเซอร์หั่นไปก็ไม่รู้ ที่ไม่ชอบไม่ใช่เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันหายไปนะผมว่าไอ้ตรงนี้ธรรมดาแต่แม่ชีเดินเข้าห้องน้ำแล้วตดปูดป้าเนี่ยไม่ได้มีอะไรคือวางมุกตลกก็ ผมว่ามันไม่รู้ว่าผมดูตรงนี้แล้วขัดใจนิดหน่อย แต่มันก็จะขำต่อเนื่องคือแม่ชีพอถ่ายทุกข์เลยเสร็จเดินออกมาไอ้ศิลป์นะพวกเราถ้าดูหนังคุณหม่ำรู้จักศิลป์อยู่แล้วนะครับศิลป์ก็เข้าห้องน้ำแม่ชีก็มาบอกอีกคนหนึ่งที่เป็นเด็กวัดเหมือนกันว่าเอ้ยห้องน้ำใครไปเขียนอะไรไม่รู้ไอ้นี่ก็ ถูกปูมาแล้วว่าเป็นคนแบบเซ่อเซ่อซ่าก็เข้าไปทำความสะอาดในขณะที่ไอ้ศิลป์มันขี้อยู่อันนี้ก็ได้ขำว่าน่ารักแต่ผมอึดอัดอย่างไม่ใช่อึดอัดไม่ชอบอย่างเดียวคือแม่ชีเดินตดอ่ะผมไม่รู้ทำไมไม่รู้ผมรู้สึกไม่ชอบมันก็เป็นมุกตลกนะ มีมุกเก่ามุกใหม่ต่างๆก็น่าดูครับก็ได้รอยยิ้มกันไปว่ากันไปแหละบางมุก แต่เรื่องหนึ่งที่จะต้องมาคุยกันในดูหนังดูละครเราย้อนดูตัวเลยวันนี้ก็คือผมสไตล์เรานะสไตล์ย้อนดูตัวของเราเนี่ยคือเราไม่ได้ตั้งใจจะมาสปอยหนังโดยเฉพาะหรือมาพูดเรื่องย่อของหนังเราจะพูดถึงว่าเราได้อะไรจากหนังในเรื่องที่เราไปดูมาแต่ละเรื่องนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องส้มปลาน้อยเนี่ยสิ่งที่ผมได้ก็คือเรื่องของมหาชัยเรื่องของพระ แล้วมันเป็นเรื่องจริงในสังคมพระมหาชัยในเรื่องนี้ในเรื่องส้มปลาน้อยเนี่ยสำหรับผมนะ หนังแอบใส่มาได้น่ารักมากเป็นพระนักพัฒนา เป็นพระนักพัฒนา เห็นได้จากมหาไซรู้ว่า ไอ้ปลามันเป็นเศรษฐีแล้วมีที่ดินอยู่หลังวัด ก็เลยขอไอ้ปลามหาไซก็ขอปลาว่า ถ้าที่ดินยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยอาตมาขอที่ดินหน่อยเถอะ ไอ้ปลามันก็บอกว่าเอามาทำอะไร พระก็บอกว่าเอามาเพื่อปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผักผลไม้ต่างๆเนี่ยให้ชาวบ้านชาวบ้านจะได้กิน โคตรชอบเลยตรงนี้ผมชอบมาก เราชื่นชมคุณหม่ำกับทีมงานมากตรงเนี้ย สุดยอดครับ เราควรจะ หยุดสร้างอะไรที่มันเป็น ถาวรวัตถุที่ไม่จำเป็นน่ะพระองค์ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นใหญ่ที่สุดในโลกนี่ใหญ่ที่สุดในโลกผมรู้จะสร้างเพื่อ นี่ถ้ามีที่มีต่างๆ ปลูกผักปลูกผลไม้ แบ่งปันชาวบ้านเป็นของวัดพระเองท่านก็ได้ฉันนะครับ ชาวบ้านก็ได้อาศัย นอกจากธรรมะที่พระจะให้แล้วเนี่ย พระนักพัฒนายังทำอย่างนี้ได้ดีกว่าไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรที่เป็นถาวรวัตถุที่ไม่จำเป็นนะ โอ้อันนี้สุดยอดเป็นอันที่ผม ชอบมาก ส่วนหนึ่งในหนังเรื่องนี้ ชอบจริงๆแล้วยังมีต่อที่เขาแอบใส่หรือเขาไม่ได้แอบใส่เขาจงใจจะพูดแต่เป็นเสียงเบาๆที่เขาพูด ไม่รู้ว่าคุณไปดูแล้วคุณจับได้ไหมต้องไปดูอ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือ เห็นอภินิหารของมหาไซเหาะได้เดินบนน้ำได้ต่างๆแล้วก็ไปล่ำลือกันว่ามหาไซนี่ แบบมีอภินิหารมีอะไรต่างๆมาแย่งจีวรจะไปบูชาเรื่องนี้มันสะท้อนภาพให้สังเห็นสังคมพุทธ พุทธไม่จริงเนี่ย <laughs> พุทธจริงเขาไม่เอากัน แย่งจีวรแบ่งกัน เพื่อไปบูชา เคยได้ยินใช่ไหมแบ่งจีวรพระเอ่ยน้ำหมากเอ่ยเส้นผมเอ่ย กระดูกเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยแย่งกันจะไปบูชาไปแบบเพราะเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เชื่ออะไรต่างๆชาวบ้านเชื่อว่ามหาชัยศักดิ์สิทธิ์ มหาชัยก็บอกว่า ไม่มีหรอกมันไม่ได้มีอย่างนั้นอย่าไปเชื่ออย่าไปงมงายโอ้โหตรงนี้แม่งแบบเป็น ส่วนเล็กๆของหนังแต่สำหรับผมมันคือจุดที่ยิ่งใหญ่มากจุดหนึ่งที่ หนังเรื่องนี้ ใส่เอาไว้ สิ่งที่เรา ที่เคลมตัวเองว่าเป็นชาวพุทธจะต้องมีก็คือจะต้องใส่ใจในคำสอนมากๆนะครับ มากกว่าพิธีกรรม มากกว่าความเชื่อลมๆแรงๆมากกว่าการ อ้อนวอน ภาวนาอ้อนวอนแล้วอธิษฐานหรือขออะไรต่างๆเหล่านี้ เราต้องเข้าใจในธรรมจริงๆศึกษาธรรม เราหลุดพ้นในเรื่อง อิทธิปาฏิหาริย์ทั้งหมดซึ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านไม่ได้สอนเราเรื่องนี้เลยครับ ท่านสอนให้เราหลุดพ้นพ้นจากทุกข์ พ้นจากตัวตนที่มีอยู่เพื่อจะพ้นจากทุกข์ให้ได้ แค่นั้นเอง แต่เรายังเป็นทุกข์อยู่เพราะเราไม่พ้นสักทีเราวนเวียนอยู่กับเรื่องพวกนี้ซื้อหวยแต่อันหนึ่งในเรื่องนี้ที่ไม่ชอบพระมหาไม่น่าไปให้สิบเป็นคนซื้อหวยเลยให้ชาวจะเล่นมุกเนี้ยเล่นไปเหอะแต่ว่าให้ชาวบ้านเล่นมันก็ดีแต่ให้พระเป็นคนใช้ลูกศิษย์ไปซื้อหวยนี่แบบ แหม มันดูเป็นธรรมดาไปสำหรับชาวบ้านแต่ว่า มันสองอันแรกเนี่ยมาดีมากเลยคือพระนักพัฒนาปลูกผักปลูกหญ้ามากกว่าไปสร้างอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะซึ่งวันนี้บ้าๆบอๆสร้างกันเยอะมาก กับ อย่าไปเชื่อในอภินิหาร แล้วมันไม่ได้มีจริงอยู่แล้ว มันไม่มีจริง พระตกน้ำหาว่าพระหายตัว <laughs> อะไรแบบอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบ หนังเรื่องนี้ใส่ไว้ให้ ชอบครับ ชอบ ยังคงเป็นแฟนคุณหม่ำแล้วอยากจะดูคุณหม่ำต่อไป อยากได้เห็นมุกใหม่ๆ เห็นอะไรที่คุณหม่ำเคย ถึงแม้ว่าจะเป็นเอามุกมาเรียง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 แต่คุณหม่ำก็มีศิลปะในการเรียงมุก ได้ดี แต่เรื่องนี้เบาไปหน่อยนะ เบาไปนิดนึง แต่ผมก็ยังชอบ มีโอกาสไปดูนะ มีโอกาสไปดู ปีใหม่ที่ผ่านมาคนก็ไม่น้อยหรอก เยอะ พอจะสู้กับสไปเดอร์แมนได้บ้างอะตอนนี้ทุกคนหลบให้กับสไปเดอร์แมนอะ <laughs> แล้วก็ไปดูครับ เป็นหนังดีเรื่องหนึ่งนะ วันนี้ก็เล็กๆเบาๆนะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนให้เราพ้นทุกข์นะครับ เราจะพ้นทุกข์ได้เราต้องฟังคำสอน อธิษฐานก็ได้แหละ ไหว้พระไหว้เจ้าเป็นเรื่องดี แต่อย่าไปงมงาย นะ มาหาทางคำสอนให้เยอะขึ้น ปฏิบัติให้มากขึ้น นะครับ ภาวนาให้เยอะขึ้น นะ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมทำความดีนะครับอ้อถ้าชอบขอกำลังใจหน่อยนะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สำคัญคือคอมเมนต์คุยกันแลกเปลี่ยนสำคัญมากๆเลย เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ ผมจะได้มีกำลังใจมานั่งทำคลิปอย่างเงี้ยคุยกันอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนักไม่สั้นจนเกินไปพอดีพอดีนะ อย่าลืมทำความดีอ่ะ อย่าลืมทำความดีนะครับ จะได้มีความสบายใจเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ